Action
หันบ้างแข่งฟันก็ อะไรอ่ะ
นี่คือนางตานีที่สวยที่สุดในโลกในบางกีหาบางกี
อะไรอ่ะ
นางตานี
เขากำลังแบบถ่ายคลิปติดนะฮะเดี๋ยวแม่เขาก็จะตกเก้าอี้ตุ้มนะฮะ
นี่คือนางตานี มองไปมองมา
หน้าเหมือนลิงเลย
มองไปมองมาเหมือนยักษ์เลยเฮ้ย
มองไปมองมาเหมือนควายข้างบ้านเลย
เอ้ย อันนี้คือท่านผู้ชม ท่านผู้ชม
สุดหน้าโง่
ท่านผู้ชมมีหลบหนึ่งคนเลย นั่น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  แล้วมีเก้าอี้ล้มแล้วมีเก้าอี้ล้มแล้ว แต่แต่แต่
นางมารนางมาร
แต่แต่
เขาคือพระพุทธองค์
แต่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 
หน้า
เอ๊ะนางกำลังมองบน
ป้าสีเหลืองอ่ะ
กำลังมองบน อันนี้คือนางยักษ์ที่ดุร้ายที่สุดในโลก
หน้ามันลิงมากเลย ตลกกันที่
ตลกไหมท่านผู้ชม
เฮ้ยหน้าแม่เหมือนป้าข้างบ้านเลยอ่ะ
แต่แต่ แต่แต่แต่
หน้ามัน โอ้หนีแล้ว
<laughs>